โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำกล่องลิงก์นะครับ ตัวนี้เป็น TK-LINK นะครับ รุ่น GW-1 mini นะครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานกับโปรแกรม Zello นะครับผม ก็จะมารีวิวการใช้งานกับ แอปพลิเคชัน Zello นะครับ ตอนนี้ผมได้ เอา คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ เชื่อมต่อไว้กับตัวกล่องแล้วนะครับ ส่วนวิทยุสื่อสารผมก็เชื่อมต่อไว้กับ เจ้าตัว mobile TM591 นะครับ ตัวนี้ครับเชื่อมต่อไว้แล้วทุกอย่างเซตไว้แล้วนะครับ วันนี้จะมาทดสอบทดลองให้ดูนะครับว่าการกดคีย์เนี่ยมันแม่นขนาดไหน มีค้างไหมนะฮะ คีย์ค้างไหมกดคีย์ได้ไหมนะฮะ เสียงคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ ข้อความขาดหายไหม นะครับ สามารถใช้งานได้จริงไหมนะครับ ทั้งทางฟังทางวิทยุและฝั่งทาง ระบบ Zello นะครับ ซึ่งวันนี้ นะครับจะมาทดสอบให้ดูนะครับ ทั้งการต่อใช้งาน กับเครื่อง mobile นะครับ แล้วก็เครื่อง handy นะครับ ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ เตรียมไว้แล้วจะมาทำให้ดูเลยว่ากล่องตัวนี้ต่อได้ทั้ง mobile แล้วก็ handy นะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มทดสอบกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนั่นคือการกดคีย์เปล่า กดคีย์เปล่าได้ไหมนะครับ กล่องตัวนี้นะครับ ด้าน ฝั่ง Zello ครับ กดคีย์เปล่าได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับ ส่วนทางฝั่งวิทยุ เข้าไปที่ Zello เนี่ยสามารถกดคีย์เปล่าได้ไหมวันนี้เรามาดูกันนะครับ ซึ่งกล่องตัวนี้นะครับ ด้าน ฝั่งนำสัญญาณเสียงเข้า โปรแกรมเนี่ยจะต้องใช้ฟังก์ชัน Voice ของโปรแกรม Zello นะครับนั่นก็คือตัวนี้เลยครับเนี่ยอันนี้ต้องมาเปิดไว้นะครับ ส่วน ฝั่งที่ออกวิทยุนะครับ ไม่ต้องไปเซตอะไรนะครับ ไม่ต้องเอาไฟล์เสียงอะไรมาใส่นะครับ คือกดคีย์แล้วก็พูดได้เลยนะครับ กล่องเขาทำงานอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นโดยการกดคีย์เปล่ากันเลยครับว่า จะสามารถ ใช้งานได้หรือเปล่ากดคีย์เปล่าได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการกดคีย์เปล่าจากวิทยุนะครับ ดูว่าจะมีสัญญาณ เข้ามาที่หน้าจอหรือเปล่านะครับ มาดูกันเลยครับสังเกตไฟสีแดงขึ้นตรงนี้นะครับ ไฟสีแดงแสดงว่าผมกดส่งนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มทำการกดคีย์เปล่านะครับ จากทางฝั่งวิทยุสื่อสารเข้ามาในระบบ Zello นะครับ ดูครับว่าจะสามารถกดคีย์เปล่าได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าการกดคีย์เปล่าได้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเวลาเราคุยกันเวลาสนทนากันจริงๆเนี่ย เวลาเราหยุด พูดชั่วขณะเพื่อที่จะนึกคำพูดหรือว่าหยุดหายใจเนี่ยคีย์จะได้ไม่ตัดนะครับคีย์จะได้ไม่ตัดนะคีย์จะได้ต่อเนื่องนั่นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าสามารถกดคีย์เปล่าได้หรือเปล่านะครับสังเกตดูไฟสีแดงขึ้นนะครับแสดงว่าผมกดคีย์นะครับที่วิทยุนะครับ ผมกดแล้วนะครับ มีสัญญาณเข้ามาแล้วนะครับ ปล่อยคีย์ครับ ปล่อยคีย์ก็หยุดแล้วนะครับ เอาใหม่นะครับกดคีย์เปล่าที่วิทยุครับ สามารถกดคีย์เปล่าได้นะครับ จากนี้เรามาลองกดคีย์เปล่าจากเจ้าตัว Zello ไปทางวิทยุนะครับว่าจะสามารถกดคีย์เปล่าได้หรือเปล่าซึ่งตัวนี้จะใช้ฮาร์ดแวร์ของตัวกล่องนั่นเอง ดูว่าเวลาเรากดคีย์ทาง Zello นะครับ ไฟแดงตรงนี้เขาจะติดนะครับลองมาดูกันพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะกดคีย์เลยนะครับ มาแล้วครับ กดคีย์เปล่านะครับอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับสามารถกดคีย์เปล่าได้ ทีนี้เรามาทดสอบนะครับว่าเวลาพูดเนี่ยข้อความแรกจะขาดหายไหมข้อความมาครบหรือเปล่านะครับ ผมจะทดสอบ โดยการ พูดทางวิทยุก่อนแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวโทรศัพท์ เจน 2ผมวางไว้นะครับ ผมจะพูดทางวิทยุก่อนนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าข้อความแรกจะขาดหายหรือไม่นะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5
ทดสอบ1 2 3 4 5
มาครบนะครับข้อความมาครบนะครับ เอาอีกรอบครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5
ทดสอบ1 2 3 4 5
ถึงแม้ว่าผมจะพูดเร็วๆนะครับ ข้อความแรกก็ไม่ขาดหายนะครับท้ายข้อความก็มาครบนะครับไม่มีข้อความขาดหายนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5
ทดสอบ1 2 3 4 5
ข้อความแรกมาครบนะครับ โอเคครับต่อไปเรามาลองดู จากทางเซโลไปวิทยุนะครับว่า จะสามารถ ข้อความจะขาดหายไหมนะครับเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมลองก่อนว่าเสียงมันจะ หอนหรือเปล่า ทดสอบ 1 2 3 4 5
ทดสอบ1 2 3 4 5
นะครับ มาครบครับผมเอาวางไว้ใกล้ๆกล่องจะได้เห็นการทำงานของกล่อง นะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5
ทดสอบ1 2 3 4 5
มาครบนะครับข้อความมาครบไม่ขาดหายนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5
ทดสอบ 1 2 3 4 5
นะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5
ทดสอบ1 2 3 4 5
ข้อความมาครบนะครับ นี่นะครับถ้าเรากดคีย์เปล่าได้ข้อความแรกมันจะมาครบนะครับ ถ้าเป็นกล่องที่ไม่สามารถกดคีย์เปล่าได้เนี่ยเราจะพบปัญหาว่าไม่ข้อความแรกมักจะขาดหายนั่นเองข้อความมาไม่ครบบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือการทำงานนะครับ ของกล่องลิงก์เจ้าตัว GW-1 mini นะครับ โอเคเดี๋ยวจะกดคีย์เปล่าๆให้ดูอีกรอบหนึ่งชัดๆนะครับผม ชัดๆเลยนะครับ นะครับมันอยู่ใกล้กันจะหอนหน่อย กดทางวิทยุครับไปออกที่เซลโล่ครับผม สัญญาณเข้ามาแล้วนะครับ นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองให้ฟังเสียง ทางวิทยุเข้ามานะครับผมไม่แน่ใจว่าจะมีเขาได้มีช่องที่เขาคุยกันหรือเปล่า ผมจะให้ฟังเสียงนะครับว่า เสียงที่เข้ามาเป็นยังไงครับเนียนไหมอะไรยังไงนะครับการปล่อยคีย์มีค้างไหมอะไรยังไงนะครับให้ดูเลยครับ
เออซุปเปอร์ผมพี่เรื่องล่มอะพี่ กลับแล้วก็เดินออกไป
เหมือนใส่ใหญ่ของหน้าผักขมาตัวเดียวเดินทั้งตลาด
โอ้ยเจ้านั้นเขาไม่ได้พูดถึงอยู่แล้วเขาแจวมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วอ่ะ
ขอภารกิจอะไรนิดหน่อยพอกันไปก่อนหาเพื่อนคุยก็ เรียกใครไม่ขึ้นมาคุยก็ นู่นเลย ใส่ลงแบบไหนก็ใส่ไปเลย
เอาต่อข้อความเลยพี่ภารกิจกับครับเนาะ ว่าไว้กันวันเลยเชิญครับยึดเจ้ารายการนะเนาะ ครับใต้โดนเรื่องเรียกเรานี้นะไปฉีดยา ต่อไปสามชาติเนี่ยมันจะขึ้น
โดนเข็มแรกเข้าไป แล้วก็ มีอันจะต้องไปพักฟื้น เห็นบอกว่าจะไม่ฉีดแล้วเข็มสองยังไปอีกเหรอ
ไม่รู้กันพี่ในแจ้งตั้งแต่7 โมงเช้าแล้ว ว่าจะไปฉีดยา
นั่นเลยไม่รู้โดนปิดหูไปหรือเปล่า ทีแรกขึงขังว่าเข็มสองจะไม่เอาแล้ว นั่นแหละ
วันดีวันดี398ไม่ได้เอาวันนี้ พี่ก็พูดเป็นเล่น ผมเนื้อหุ้มเหล็กนะไม่ใช่เหล็กหุ้มเนื้อ เอา หาประจำนี่ไม่จำก็ขี้เกียจรอแล้ว วันนี้วันครอบครัววันอาทิตย์อ่ะ ก็เลยได้สบายหน่อย
โอเคแล้วก็จบไปแล้วสำหรับการฟังเสียงนะครับ ของสัญญาณวิทยุที่เข้ามาใน Zello ครับว่า คุณภาพเสียงเป็นยังไงแล้วก็การปล่อยคีย์ของวิทยุ กับการที่มันแสดงตรงเนี้ย ว่าปล่อยคีย์ปุ๊บแล้วมีสัญญาณค้างไหมอะไรไงก็ได้เห็นกันไปแล้วว่ามันเป็นยังไงการทำงานสมบูรณ์แบบนะครับเดี๋ยวทีนี้นะครับเราจะมาดู setup สำหรับการต่อกับ เครื่องมือถือนะครับผม ตอนนี้ผมได้เตรียมเครื่องเอาไว้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอต่อสายก่อน โอเคตอนนี้ผมก็ได้ setup แล้วนะครับก็มีตัวกล่องลิงก์แล้วก็เสียบสาย USB ตรงนี้นะครับแล้วก็เครื่องมือถือก็อยู่ตรงนี้ครับ ต่อกับสายอากาศข้างนอกด้วยนะครับ ต่อกับสายอากาศนะบางทีถ้าเราใช้สายอากาศยางเนี่ยบางทีอาจจะรบกวนกล่องได้ควรจะใช้ต่อ กับสายอากาศ ที่อยู่ข้างนอกนะครับหรือไม่ก็ใช้แท็กซี่โปรอะไรเงี้ยไม่ตั้งไว้ไกลๆหน่อยนะครับ setup ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราลองมาดูว่า กดคีย์เปล่าได้ไหมเครื่องมือถือเนี่ย นะครับ ผมจะลองกดจาก เจ้าตัว Zello ก่อนนะครับว่าวิทยุจะรับสัญญาณได้ไหมนะครับกดคีย์เปล่าได้ไหมมาดูกัน นะได้ครับต่อไปทางวิทยุมาที่ Zello ครับ กดคีย์เปล่าได้เหมือนกันครับ โอเคครับเดี๋ยวลองพูดครับ ทดสอบ1 2 3 4 5
ทดสอบ1 2 3 4 5
ข้อความมาครบนะครับ ทดสอบ1 2 3 4 5
ทดสอบ1 2 3 4 5
นะครับต่อไปลองทาง Zello นะครับมาทางวิทยุ สังเกตเวลากดคีย์ทาง Zello ไฟแดงตรงนี้จะขึ้นนะครับ ทดสอบ1 2 3 4 5
ทดสอบ1 2 3 4 5
นะครับเดี๋ยวเบาเสียงหน่อย ทดสอบ1 2 3 4 5
1 2 3 4 5
ทดสอบ1 2 3 4 5
ทดสอบ1 2 3 4 5
นะถึงแม้ว่าผมจะพูดเร็วขนาดไหน ข้อความก็ยังมาครบนะครับ ข้อความมาครบไม่ขาดหายนั่นเอง นี่คือการ ข้อดีของการ interface ที่สามารถกดคีย์เปล่าได้นะครับ ข้อความแรกจะมาครบนั่นเอง ก็ เป็นการ รีวิวนะครับตัวกล่องใช้กับโปรแกรม Zello นะครับวันนี้ก็ได้ดูไปแล้วนะครับ ก็เป็นไงครับทำงานได้ดีราบรื่นหรือไม่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปการ setup โปรแกรมนะครับ นะคลิปในการติดตั้งในการตั้งค่าโปรแกรมให้เข้ากับตัวกล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมานะครับ ก็ต้อง ติดตามดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาใส่ไว้ตอนจบวิดีโอให้เลยนะครับ เวลาอัปโหลดเสร็จเดี๋ยวผมจะทำให้มันจะได้ดูได้ต่อกันนะครับ ตอนจบคลิปนี้มันจะมีวิดีโอ แสดงที่หน้าจอของท่าน ท่านก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ จบคลิปครับ